กราบสบายดี มื้อนี้บ่าวต้อมกับบ่าวเทเนาะ อันนี้บ่าวนดเนาะ
เอาเนี่ย
กินเสือก่อนมื้อนี้ ก่อนมันใส่เบ็ดมื้อนี้กินเสือถ่าก่อนสิกินแกมปลาเนาะ ได้ปลามาแกม
จะได้บอกเร็วขนาด ติ๊กต็อกเพิ่งถ่ายรูป
นี่เบ็ดหลังนี้เนาะพี่น้อง ว่าใส่แล้วกำลังเหยื่อยังคือเก่าอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ต่อ
ย้อนมึงถ่ายติ๊กต็อกหลายโพดเลย ปลากินเหยื่อกู
นี่หลังนี้ก็ยังพี่น้อง ยังอยู่ หันปลาก็หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่กินเบ็ด
ถ่ายกล้วยนะ ถ่ายกล้วยนะ
ฮะ
โอ้ ถ่ายแล้ว
โอ้ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
เออ ก็อาไปสวนเขาเด้ ปลากล้วยปลากัน สวนเขาเหรอ ไปเลยว่ะ
อันนี้เป็นของใคร ของพี่เท่นะ ฮะ ของพี่เท่นะตัวนี้ อันนี้คือสวน เขาเรียกสวนอะไรวะ สวนบักถั่วเนาะ อันนี้สวนบักถั่วของพี่เทมาลงไว้กันนี่ <laughs> อันนี้บักถั่วบักเหนียวอ่ะดิ อันนี้ได้พี่น้องพี่เท ปลาบวชยังไงเลยปลาพุ่น พุ่น เขาสิตกเบ็ด แกขี้ดังก็มีพี่น้องเอ้ย ฮะ คนไหน
โดนตั้งแต่อยู่บ้านนอกแล้วไปเลยว่ะ
ทำไม
ให้เป็นคนขี้แยลูก ให้ลูกทำไมล่ะลูก ขอดีๆ
อ่ะ ให้เฮ็ดหยัง ให้หยัง ให้หยังบักหลา ให้หยัง
ตี
ฮะ บักหลาให้หยัง เล่นรถยกนะ เออ อุ้ย อย่ารอเยี่ยมนะ เยี่ยมใส่กล้องนะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาจบคลิปจอดไว้ส่ำนี้ ไว้มื้อหน้าจะพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่รู้เรื่องอะไรจบคลิปอ่ะ
ฮะ โอ้ พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่พุ่น ติ๊ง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 
ถ้ามันไม่ขาดว่าถ้าเยอะเครียดเนี่ยไม่เหลือ
ติ๊งติ๊ง